เป็นแบบนี้เลยจ้ะทุกคน ส้มเนื้อนะคะ เฮ็ดใส่กล่องจ้ะ ใส่กล่องแล้วบัดนั้นเฮามากิน เฮาก็มาปาดเอาจ้ะ เป็นตอนเป็นตอนเอาเนาะ ขี้คร้านห่อใส่ถุงหลายอย่างหลายแนว เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ใส่กล่องก็แซ่บคือกัน
สวัสดีจ้ะทุกคน บ่เห็นหน้ายายาดอกเด้อทุกคน ยายาพามาเฮ็ดส้มเนื้อ นึกอยากกินส้มเนื้อแหมจ้ะทุกคน ซื้อเนื้อสับมาจ้ะ เนื้อบดเนาะ ครึ่งกิโลจ้ะทุกคน ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดง่ายๆ สไตล์ยายานี่ล่ะ ใช้มือคนซาวนี่ล่ะจ้ะทุกคน เนื้อสับ จ่งไว้อยู่หน่อยหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดเบิดดอก ก็เบิ่งดูสถานการณ์ก่อนว่าสิเฮ็ดเบิดบ่ อันนี้กระเทียมเด้อจ้ะ กระเทียม กระเทียม สับแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ข้าวจ้ะทุกคน จุ่มใส่น้ำอุ่น เอาลงไปจั่งซี้เลยจ้ะทุกคน ยายาเฮ็ดง่ายๆ สไตล์ยายาแบบนี้ล่ะ อันนี้ผงเกลือ เกลือผงเกลือ เกลืออยู่ในอันผงแหนมอันแหมจ้ะทุกคน ก็สิเอาผงแหนมใส่นำ เพราะซั้นมันสิบ่สุก มันสิบ่ส้มจ้ะ ผงแหนมนะสิ แต่ยายาฮ้องส้มเนาะ บ่ฮ้องแหนม ส้มให้ส้มเนื้อ ใส่ข้าวหลายๆ ถ้าแหนมนี่บ่ฮู้ว่าเขาใส่อันข้าวบ่เนาะ ยายาเคยเฮ็ดแต่ส้มเนาะจ้ะเนาะทุกคน คั้นจั่งซี้เลย เอามือหยางๆ จั่งซี้เลยจ้ะทุกคน ยายาเฮ็ดง่ายๆ ซี้ล่ะ บ้านๆ จั่งซี้ล่ะ ก็มือก็ล้างให้มันเรียบร้อยซะก่อนจ้ะ ให้มันสะอาดสะอาดซะก่อน จั่งมาเฮ็ดเนาะจ้ะทุกคน เตรียมหยังให้มันเรียบร้อย มือก็ล้างให้มันเรียบร้อย ก็จั่งมาเฮ็ดเนาะจ้ะทุกคน บ่ซั้นมันก็สิบ่เป็นแหนมให้ บ่ซั้นมันก็สิสกปรกเนาะจ้ะ เราทำเองกินเอง บางทีนี่อาจจะใส่เกลืออีกจักหน่อยก็ได้นะ เกลือมานำในผงแหนมเลยเด้อจ้ะทุกคน ยายาจะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ทำเองกินเองง่ายๆ สไตล์ยายาในต่างแดน คั้นให้มันคักๆ คั้นให้มันเป็นกับมือพุ้นเลยจ้ะทุกคน แล้วก็สิยายาก็สิบ่ใส่อันนั้นเด้ บ่ห่อเด้ เพราะว่ามันบ่มีใบตอง สิเอาใส่กล่องเลยจ้ะทุกคน ใส่กล่องไว้ ทำไปคุยไปนะคะทุกคน คุยไปโม้ไปเนาะจ้ะ ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เด้อทุกคนเอ้ย บ่ได้อาบน้ำอาบในอยู่ แต่ว่ามือใหม่ก็ล้างแล้วล่ะ เตรียมพร้อม ทุกอย่าง ก็สิว่าบ่อยากให้เห็นหน้า หน้าบ่ล้าง เหนียวขนาด แฮงคั้นแฮงเหนียวเด้อ แต่เป็นตาแซ่บขนาดเลยบาดนี้ ห่อก็ คันสิห่อก็เอาใบ อันถุง ห่อใส่ถุงก็ได้จ้ะ เป็นห่อตุ้มก็ได้จ้ะ เนื้อก็เย็นเย็นแล้วออกจากน้ำแข็ง บ่แม่นน้ำแข็ง ตู้เย็นมันเย็น ตู้เย็นเย็นคักจ้ะทุกคน ห่อไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ สิเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งซี้เลยจ้ะทุกคน คั้นเขาจนเหนียวจนแน่นจนแก่นพุ้นเด้ จนว่าเป็นส้มพุ้นเด้นี่จ้ะทุกคน ไปเก็บบักพริกมาใส่ ใส่บักพริกนำจ้ะ ถ้ามันเป็นจั่งซี้นี่ เป็นก้อนๆ จั่งซี้นี่ 100% เลยจ้ะ ทั้งส้มทั้งแซ่บนะ แตะจักหน่อย ความนัวก็พอแล้วจ้ะ ยายาบ่ใส่ผงชูรสเด้ บ่ใส่จ้ะ ใส่กล่องเลยจ้ะทุกคน ยายาก็สิใส่กล่องเลย ใส่กล่อง บัดสิกินเฮาก็จั่งสิมาตัดใส่ ตัด เพราะว่าขี้คร้านห่อแหมทุกคน บ่ถึงครึ่งกิโลดีเด้อนี่ เฮ็ดกินเอง ทำกินเอง อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ แต่ทุกคนแซ่บคือเก่า แซ่บคัก แต่เพียงอยู่บ้านเฮาเมืองไทยน่ะ มันขี้คร้านซื่อๆ มีหม่องขายหลาย ก็เลยขี้คร้านแต่ทุกคน เฮาก็บักพริกใส่จั่งซี้ เห็นบ่ จั่งซี้เลยนะคะทุกคน นี่เป็นแหนมนะคะ เฮ็ดแหนมกล่องแล้วแล้วเด้อจ้ะทุกคน เฮ็ดจั่งซี้เลยจ้ะทุกคน ใส่กล่องนะจ้ะ คั้นเสร็จเฮาก็ใส่กล่องจั่งซี้เลย แล้วค่อยมากิน เฮาก็ค่อยเอามาปาดกินจ้ะ อยู่เมืองนอกเมืองนาบ่มีแนวห่อหลายจ้ะ
ส้มนะคะ ส้มเนื้อ เฮ็ดเสร็จแล้วใส่กล่องส้มแซ่บดี เป็นแบบนี้เลยจ้ะทุกคน ส้มเนื้อนะคะ เฮ็ดใส่กล่องจ้ะ ใส่กล่องแล้วบัดนั้นเฮามากิน เฮาก็มาปาดเอาจ้ะ เป็นตอนเป็นตอนเอาเนาะ ขี้คร้านห่อใส่ถุงหลายอย่างหลายแนว เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะ แต่ทุกคนเนาะ ใส่กล่องก็แซ่บคือกัน